One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock ticks life away. So unreal, didn't look out below. Watch the time go right.
โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมในเกม Hero of Universe นะ ก็อยู่ฮีโร่แข่งนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่อัดละ มันนานนะ <laughs> ยังไม่ชั่วโมงกว่าเลยเพิ่งจะครึ่งชั่วโมงเนี่ย ออกอะไรดีเนี่ย นะไม่ออกบอกไม่ถูกจะออกอะไรดี เอาเป็นอันนี้แยกล่าง ยิงโบดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจ ยิงโบดีกว่าทำให้เขาตีพลาดได้นะ โอ้วิสเลตัวซับมึงปากเงี้ย นะเบอร์เซอร์เกอร์แกเลดโหดแล้วครับ นะ มันออกแล้ว เจนนะพี่เจน โอ้ไม่มีคีย์ไปฟาร์มเลย ทั้งเกมเพิ่งฆ่าได้แค่นี้ เบอร์เซอร์เกอร์ฆ่าได้เท่าไหร่เนี่ย11อ่ะ11ได้5ได้อมตะแล้ว ออกอะไรดีกว่าสมบิงโบ อันนี้มันตีพลาด ผมมันตีพลาดดีกว่า เราไม่ต้องกลัวครับความถึกเรามีเนี่ยเพิ่ม30สเต็งเนี่ย มาโหดละ เสียงไม่ค่อยดี ปวดเยี่ยวมากเลย เดี๋ยวขอหยุดกันแป๊บหนึ่งครับ โอเค มาตอนแรกจะเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำอยู่กำ ของ
ระวัง
เหรอ จะเอาเหรอ โอ้โหตอนนี้ผมเวล ลองเยอะที่สุดในทีมนะลุยอ่านเบอร์เซอร์เกอร์ แค่เอาโทเค็นครับ มาถามฟังเลย
แม่มันจะหอมฉุย
โอ้พอดีเจอผมไม่ออก
โอ้ไม่รู้จัก กูยังลูก
โอ้ขี้มันขึ้นรัวจังวะ เก่า ติดหัวกูยังขัง ยิงช้าเลย เอาของดิ สาแทงให้นะ จะหายแล้ว หลวงพ่อช่วยด้วย หลวงพ่อเลยครับ อ่ะเอาเองก็ได้ <laughs> มาครับ มาแบะเซเว่นมันโอเคแบะเซเว่น เอาขุน มันเกิดแล้ว ตอนแรกก็เข้าใจนะว่ามันเลท เนี่ยมันเกิด นี่แหละ โอ้ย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  ไม่กลับกันนะเรา โอ้โห แขนกลับก่อนแล้วใครทักไก่หน้าทอกมา เพื่อนอยู่ในอันตรายครับ ช่วยเขา โอ้ตายอย่างรวดเร็วครับ เยี่ย โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุม แม่อุตส่าห์แบบหลอกเร็วสุดแล้วเนี่ย เอาไปเลย แม่ หลอย มันจะเกลือหลอยบ้านแบบ แน่ จัดเลยแน่เราโหดแล้ว ปิง ไม่ปิงคดีเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห700เอา อยากบอกลายทีนี้ เอาไงเนี่ย เอาไงเนี่ย โอ้ตอนนี้โดนเขาไล่แทง บอก แล้วตัวเองเดินเล่นทำไมแล้ว โอ้ยออกวิงโบจะได้วิงโบแล้ว ปวดฉี่ปวดฉี่ให้ฉี่ดิ ปวดฉี่แต่ปวดอากาศหนาวๆนี่ มันยิ่งปวดหนักเลย โอเค ตัวพี่ครับขอตังค์นิดหน่อยก็ได้บิงโบนะ แย่แย่แย่ โอเค เล่นก็ได้แล้วคุณโบ ลองหัดกดปุ่มอันนี้บ้าง เผื่อชินเผื่ออาจจะโปร มานาก็เด้งช้านะ เนี่ย หมอแล้วกาเวส ตาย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  โอ้คีบด้านล่างหน้าฟาร์มมาก อะไร เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ของก่อนแป๊บ ไม่ออกเป็นไรเด้ใหญ่เลย โอ้โหมันดุมเราก่อนเลยอะ โอ้โห
หน้าเอาเลยกูดีนะ
เอาฉี่บ่
ไม่
เอามันก็สิไปเรียกพ่อ ฮะ
Again and again and again.
มาฟาครับ ขังไม่ได้เลยตีหมดแล้วเนี่ยโอเค เบอร์เกอร์สู้มันเบอร์เกอร์โอ้โห ตายตายวิสเล
เด็กๆไปน้อง
โอ้วิสเลมันไม่มี skill ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เอ้า ไอ้มัน โอ้ยไงจับ ตายตายตายที่ปืนทาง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 โอ้โหอีฟหลบอีฟหลบ โอ้ยอีฟหลบ นี่แฮมเมอร์อ่าน <laughs> ไปแล้ว ที่มันไปแล้วนะ ไม่รู้จะออกอะไรเลยขายนี่ทิ้งเลย จริงๆน่าจะออกไปดูดเลือดดีกว่าเพราะยืนบวกแล้วมันนาน แต่โอ้เปลี่ยนเป็นใจใหญ่ดีกว่าครับ ค่อยถึก โห เอ้ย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 ไม่ยอมกลับเว้ยไม่ยอมกลับวิเลเคลียร์ เออวิเลวิเล โอเคเวลตันละ อะไรสีแม่เดาเลยเนี่ย เอโวจนแบบโอ้โห ของ ตอนมันโดดมันพูดอะไรกะหรี่กะหรี่เลยไม่รู้ เกาะอะไร เกาะหลังมั้งฮะ ตายเรโว ก็น่าจะโดน ถึกจะมัด มันถึกจังวะฮะ ถึกแล้วถึกแล้ว เดี๋ยวเจนี่จี้ให้ อะไรอ่ะ ก็ไม่รู้พวกเขาคุยเลยกันครับมากัน3 คนนะผมหลงมาคนเดียวนะกาเลเตอร์ก็ออกแต่ต้นเกม ใจดีออกไฟฟ้าให้ด้วยครับผม บวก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  ได้บวก ไงล่ะ เป็นไงเราแกงเลดแล้วรู้ แกงเลดแล้วรู้ครับอย่างนี้ โอ้แย่ว้าว เออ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  ยังโอ้โหยังไม่ทุบไม่ถึกเลย โอเคครับก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ดูสีเบอร์ก่อนได้เท่าไหร่ โอ้โห12อย่างเงี้ยนะ โอเคครับบ๊ายบายครับ
ใจเย็นดิ
โอเคครับอันนี้ก็เล่นแถม
อาจจะไม่ได้
จากคลิปที่แล้ว ก็บอกกันบอกกันบอกกัน ซ้ำกันแล้วซ้ำกันแล้วต่อกูด้วย โอ้โหคุณเข้ามารับ damage เต็มหน้า
ไอ้แข้งไปไหนวะ แข้งเข้าดิแข้ง ต้องเอาสู่เข้าดิ
โอ้โห5 วิแตงหัวเลยครับ
เอาเลยไหววางวาดดิ แม่ง
ขอเด่น
วางวาดให้มันเดินตามอ่ะ
ไม่ทันละ เฮ้ยไว้ตอนเล่นเมื่อกี้ตอนที่ผมไม่ทันได้อัดนะ
สเต็ปแบบนี้ป่ะ
โคตรแหลกอ่ะอันนี้ผมมันลื่นอย่างวะ ไม่ ประจำแบบเล่นแข่งมันตายก่อนคนแรกเลย
พี่เร็วกว่าไม่เจอหรอกแม่ง
นั่นแหละ
Why should dwarves get all the action?
อุตส่าห์แบบรอซ้อนนะ นี่กูถึกกว่าสวิปเบดอีกเหรอไม่สังเกตอะไร โอเค โอ้โหพวกมันแบบ กลัวป้อมกลางมันแตกมากเลยนะ
เอา รอ เอาป้อมไม่แจกแล้วเนี่ย
เอา ยิงดีนายทิ้งอะ
เอาเข้านี้
เหี้ย
ปั่นอ่ะมึงปั่นอ่ะเข้าไป
เอาหลุดเน็ตหลุด ไปครับบวก โอ้เต็มหน้าเลย บวก ตีแมนดาวครับ
ไปดูเพื่อนดิเนี่ย
ไหนวะ
เฮ้ยขึ้นดิ มึงขึ้นไปข้างนั้น
มันจะได้ ไอ้พวกนี้วิการเว้ยจักแล้ว
อ้าว
เว้ย
ก็
กล่าว
ตัวเล
ว่าจะลาสนุก
ด ข้างบนนะ ไม่ดูเลยข้างบนน่ะ โอเคครับได้คอนสายฟ้าแล้วครับผม ต่อไปออกคอนมึนดีไหม <laughs> ได้คอนต้องออกสองคอนเลย รู้สึกว่ามันลื่นกว่าเดิมนะครับเน็ตก็ไม่ค่อยหลุดนะ เน็ตมันจะหลุดตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนแค่นั้นแหละ
เฮีย
เล่นกับเพื่อนแม่งเน็ตหลุดบ่อยอะ
ข้าวไอ้สัตว์ ยิงกันแม่งยิงกัน
อะไรเนี่ย โอ้โห
แทงเอาป้อมบนเลยก็ได้
ครับผมหมด
ได้ครับได้ครับ
ครับ
เสียงมันก็เข้มเลย
ครับพี่ครับครับพี่ครับ เอาให้หน่อยครับพี่
<laughs> อ๋อเพิ่งได้เคยได้ยินเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเงิน
<laughs> แต่ไม่เคยดูรายการกูนี้ไหม
พี่ครับปล่อยเลยปล่อยเลยนะ
เข้ม
ผมเทปมาเลยนะ
ไอ้ไม่ได้พูดใส่ดิ
อยู่ในสกาย
ถอย
วับกลับมาหน่อยครับวับกลับมาหน่อยครับ
เอาว่าก็ไปแล้วได้ ครับ นะครับวาร์ปกันตึมนะครับทีนี้ บวกกันแล้วเหรอ <laughs> กูเหมือนไม่ได้มามีส่วนร่วมในเขาเลย วาคิลี่
บางทีครับไม่ครับไม่
เออ โอ้แม่งโดดว่ะ
ถอยเถอะเฮียถอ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 ย
ตึงเลยทีนี้ <laughs> แม่งโดดหนีตึงเลย
เอาเลย
ใจเย็น เอ้ยขอนี่กูได้ของ
จะดีตัวเลทเหมือนกันตัวเลทเหมือนกัน <laughs> ฮะ อะไรอะ ดูอะไรโอ้ขอรู้นี่ก็แหลมเป็ดละ เยสเก็บไปเลยครับ
แทงสนใจเอาของกับกูปะ
<laughs>
มา
แทงเลยนะเว้ย
เออเดี๋ยวกูแทงให้
ตัวกูบางเข้าใจ เปิดอันติช่วยนะ อันติมันเข้าไหมเนี่ย เหมือนไม่เข้าไงเลย เออ นายเอาคอมไปเลย
ตีข้างนอกไม่ได้ ตีข้างใน
โอเคครับ
ขึ้นแม่งมา ล่างล่างล่างขึ้น
เดี๋ยวขอมานาก่อน <laughs> มานาไม่พอใช้เนี่ย
ป้อมยังไม่ได้
แค่นี้มันก็มานากูหมดละ อย่าเพิ่งรีบบอกนะ ออกเป็นเนี่ย ตามสเต็ปคนไทย ออกอันนี้ดีกว่าวะดูดเลือดครับ ตอนยืนบวกแล้วค่อยยืนบวกกับเขานานๆ เอ้ยพวกมันไม่หายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวไปครับ You the sky
รอแข็งรอแข็ง ถ้าเข้าพร้อมกันผมว่าไหวนะ
ไม่หายไปไหนหมดวะรอเดฟบ้านน่ะ
มันเดฟไหนแล้ว รีบมานายอ่ะเดี๋ยว เผื่อโดน
ตัวเราเป็นตัวรอซ้อน
เฮ้ยระวัง
ไอ้เฮีย5 วิ ช่วยกูด้วย
<laughs> ยังไปไม่ถึงเลยเนี่ย โอ้โหตะกี้แบบกูยิงมั่วอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยกูก็ยิงมั่วเหมือนกัน เกือบไม่ตายแม่ง
ไปดิ ยิงเอาป้อมเลยครับที่มันตายแบบหาหมดละ
Hellboy have destroyed I listen to me! Killing machine!
เกนอันเกน แบบเจโนไซด์เลย ไม่ค่อยอยากอัพแบบเร็วๆหรอก บางครั้งขี้เกียจอัพ โอ้ โอเคไปเอาคีป่าดีกว่า หน้ากากตัวนี้ซื้อมาโอ้ไม่สิ่งคีป่าเลยดิวะ ไอ้คีบนี่กวนตีนอ่ะมา เนี่ยผมควบคุมกันหลายตัวเลย <laughs> โอ้ลูกน้องกูเนี่ยแม่งวิ่งเล่นเนี่ย <laughs> คลิปตัวนี้กวนตีนมันตันได้ เอามาเติมมานาด้วย มันสิงกับเราตลอดใช่ไหม โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าอันติสวิปเบดนะ เอา โอ้วิ่งช้า วิ่งเท่าไหร่วะ โอ้วิ่งช้ากว่าเรานิดหน่อย สติกเกเตอร์ อ้าวไม่บอกกันแล้วเหรอ เดี๋ยวลองแป๊บ อ้าวกำชิบหายแล้ว ไป โอ้แม่งขายอุตส่าห์แบบขายรองเท้าวิ่ง นึกว่าจะแบบมาลองลอง แบบชิบหาย เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน เอาไปคลองทึกๆก่อนดีกว่า โอเค multi control นี่เขาเรียกว่า multi control เงี้ย แล้วไข่มันมาเกาะกิ้ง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 เลย เอาไกลหน้าอีกทีนี้ <laughs> ไงลูกน้องยืนคุมให้ โอ้โห
น้องมึงโหดเหรอ
<laughs> ยังว่าตันได้
ไอ้กูขอไอ้ที่มึงจับมาเลยที่มึงกินได้อะขอเลย กูอยากดูด้วย
พูดอะไรกันเนี่ยเลอะกันละ
มันคืออะไรวะยานอ่ะยานของเล่นอ่ะ
โอ้เหมือนกูโดนเล่นนะ วันฟูลู เรียบร้อยครับดับเบิลแท็บ
เนี่ยไอ้เหี้ยแข็งมันเกิด
เงา เพิ่งมีคนชมเว้ย ไอ้เหี้ยแข็ง เลดเป็นคำชมที่เยี่ยมยอดมาก กลับกันเด้อ
Destroy Anybody home? Hello?
ไปเรา ไหนๆก็ออกมาแล้วจากดูเลือดใหญ่เลย ทีนี้ เอา <laughs> ให้ลงเดี๋ยวทีนี้ พอจะตายก็กดดูเลือดใหญ่อะ
ตั
อย่ามายุ่งเลย
งทำอะไรดี
โอ้โห ผมไม่บอกไอ้พวกนี้หรอกแม่งว่ากูทำคลิปไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงว่ากูปัญญาอ่อนนี่ โอ้โหดีฟหลบดีฟหลบนานนานโดนทุบชิบหายแล้ว อ้าว
โอ้โห
โอ้ลืมเอาลูกน้องไปโด
เออทำไมไม่เอามาวะ แม่งไม่มีคนยืนคุมเชิงให้
ใครเอาดูวะ
ไหนกูบอกตังอะออกอะไรดี
โอ้โห7,000 7,700เลยเหรอ
ไอ้ดับเบิลดับเบิล
ออกดูเลือดใหญ่ดิ
ดับเบิลดับเบิล
ดับเบิล
ไอ้มึงเก็บดิ
เดี๋ยวโอ้ยืนดูแป๊บหนึ่งไม่ได้ โอ้เน็ตหลุดชิบหายแล้วเน็ตหลุด โอเค เมื่อกี้เน็ตหลุดนะ เข้าใจ โอ้ยิงช้าจังวะ
กูรู้มึงยิงแรงที่ปล่อยกูว่า
<laughs>
แต่ยิงคลิปชิบหายไปว่า ไอ้มังกรกูขอไอ้สัตว์กู
อ่ะปล่อยละปล่อยละปล่อยละ ไปละ ปล่อยสวิตเบตฟาร์มเลยครับ บน <laughs> เดี๋ยวบนเราจะออก อะไรอะดูมา มันบ่นอะไรไม่รู้ ออกไปเลยดิ ไฟแบนนะ นี่ทีเด็ดอันนี้ครับเบิร์นมานาเลยครับ ของโหดของโหด ไป อยู่ในสกาย
แล้วแต่ของเถอะ อย่าให้ตกแล้วกันกูเจ็บแน่
ดูม โอ้โหวาเดนจะออกจริงอะ <laughs> ถ้าทำตกนะกูเก็บเลยนะ
ไอ้ใคร
<laughs>
เออ
ประเด็นว่ากูเก็บทันไหม
ไอ้มึงโหดเหรอสัตว์
ฮะ ออกแยกล่างแล้วโอ้เก็บรูนได้นึกว่าออกแยกล่าง
เอาดิเอาดิเอาดิ
<laughs> บอกกันเลยรอซ้อนตัวกูรอซ้อน
หายกำลังก็หายกำลังก็หาย
กูส่งตัวบอมไปละ
<laughs> ส่งฮอนคูไป เอา <laughs> เจอเป็นวูฟเมนต์
โอ้โหกูว่า
ไอ้เหี้ยมันช้าไปสัส
เฮีย เจ้าเอลเมนผลิต โอ้ ดับหมดทีมครับ เยี่ยว้าวไหนก็จบกันไปนะครับ เว้น จึ๊บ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  <laughs> เรายังไม่เลิกกันเลย
กูยังไม่ได้ของเลยอยากได้ของ ไอ้คิวมันกูหิว
นะครับ
ไอ้ใครหิวบ้าน
ดับเบิลมานาครับผม
มึงคอยดูมึงคอยดู
เออ
รอ
เออเออเออ เออเออ เออเฮ้ นกไม่ตายดิ นกโคตรโหดเลยไม่ตายดิ แม่สวิปเบะอัลติเมทได้ไหม
ไอ้เหี้ยมันก่อนไม่โกงใหญ่ใส่คอนของกู
เออก็อัลติเมทเหมือนกันเนี่ย
ไหนไหนเนี่ย
โอเคครับก็จบกันไปนะครับบ๊ายบาย